สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากเจ๊บอลพารวยมาฝากครับ เจ๊บอลได้ไปสักการะท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีได้เลขมาสามตัว และเป็นเลขป้ายทะเบียนของรถเจ๊บอลนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ เชิญไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ป้ายทะเบียนรถเจ๊บอลนะคะ ทุกคนค่ะป้ายขาวมาแล้วค่ะ มีใครอยากได้บ้าง มีใครอยากได้ไหม มีใครอยากได้บ้างคะ ใคร เดี๋ยวหนูจะให้ดูนะทุกคนนะ ใครจะเอาป้ายทะเบียนหนูนะคะ ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ หรือว่าลอตเตอรี่นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ใครอยากได้บ้างนะคะ ให้เอาไปซื้อนะ ทุกคนนะ ใครชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคน อ่ะดูก่อน อุ๊ยตื่นเต้นอันเนี้ย นะคะ ทุกคนฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยป้ายทะเบียนหนูนะ เป็นป้ายขาวเพิ่งใส่วันที่ยี่สิบห้าค่ะ ใส่วันคริสต์มาสพอดีเลยนะคะ ดูเอานะทุกคนนะ เลขอะไรทุกคน ใครเห็นแล้วพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะคะ ใครเห็นแล้วพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ